สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของยอดมหาลอยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดมหาลอยสีสันสวยงามเหมือนเดิม สามตัวหน้าปกงวดนี้ แปดหกสี่ ค่ะ ยอดมหาลอยเข้ามาดีมากติดติดกันดูแนวทางงวดที่แล้ว ห้าหกเก้า ออกแปดหกห้านะคะ มาสองตัวทั้งห้าทั้งหกเลยงวดที่แล้ว แน่นอนชัดเจน นี่ข้อมูลก็มี ย้อนหลังเข้ามาดีหนึ่งสองสามสี่ แปดหกห้าล่างหกสาม หกมาติดทั้งบนทั้งล่างนะ ห้าหก สุดยอด อืม very good คนง่วงก็ง่วงไป คนจะไรมีอะไรไหม หน้าแรกจ้า ชนกันเด่น สี่ตัวสาม สามตัวมีสี่หกแปด หกกับแปดคู่เดียวหกแปด ตรงนี้มีหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกเจ็ดหกแปด ให้ศูนย์สามเก้าไม่มานะจ๊ะ ให้หกเก้า งวดที่แล้วไม่ใกล้เลย ฝ้ายดอยปุยค่ะ ชุดสิบสองตัว ดูครึ่งเล่มขนาดนี้ก่อนเนาะ จะได้ชัดๆ เออ ฝ้ายดอยปุยคู่เดียวแปดเจ็ด แปดเจ็ดกับแปดนะคะ ชุดสองตัวมาตัวนะ ของเขา ชุดเดียวสามเจ็ดแปด คักขนาด ล่างรางวัลแจ็คพอต พิเศษแจ็คพอตให้เด่นที่หนึ่ง แจ็คพอต ให้แปด อาจารย์ศักดิ์สิริงวดนี้ค่ะเด่นสี่นะคะ และตัวชนศูนย์สี่เจ็ดจ้า หน้าข้างหลัง เลขท้ายสองตัวชนกันที่สามสี่แปดค่ะเหมือนกัน สี่มาบนสี่มาล่างไหม มีแปดศูนย์แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดนะวันนี้ ยอดมหาลอยค่ะ เด่นสี่ สี่ตัวมีศูนย์สามสี่ห้านะคะเน้นที่ศูนย์กับสี่นะ จับตาสี่ค่ะมีหกสี่แปดสี่เก้าสี่แอดกระเลงอยู่เก้าสี่จ้า ล่างมีศูนย์ห้าหกเจ็ดนะคะ งวดนี้เน้นที่ห้ากับเจ็ด สองตัวมาตัวเด่นห้ากับเจ็ดนะคะ ล่างด้วยข้อมูลล่าง งวดที่แล้ว เด่นล่างเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ ติดดี ล่างก็เข้าหกนะคะไม่ใช่เจ็ดนะ ให้หกสามเออลืมเลย โอ้ย แขนขาอ่อนแรงและ งวดที่แล้วนะคะ ออกหกสามตรงๆเลยจ้า หน้าสนแฮะหน้านี้งวดที่แล้ว ดูงวดนี้ให้ห้า เน้นที่ห้ากับเจ็ด สองห้าสองเจ็ดหรือเปล่า หน้านี้ครูไซจ้า ชุดเดียวเจ็ดสามสองเจ็ดสามนะคะ ล่างข้อมูลเลขท้ายสองตัวล่าง เด่นสองตัวมีสามตัวมีศูนย์สองสาม เน้นสองคู่เดียวค่ะ จับคู่ เขามาขอลบกับนั่นเราหรือเปล่า เลขท้ายสองตัวล่าง เม็ดเดียวเจ็ดสามจ้า ดูข้อมูลเก่าแป๊บจ้า งวดที่แล้วให้หกห้าตรงๆเลยฮะหน้านี้ สวยด้วยนะ หกห้าตรงตรง อาจารย์ศรีประจักษ์ค่ะ ดูครึ่งเล่มห้าศูนย์ หกห้าศูนย์อาจารย์ศรีประจักษ์ล่างสุด ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เฉา ข้อมูลล่างนะคะ เด่นสองค่ะ มีเก้าสอง อืมตรงนี้สำคัญมากเลย ชนเลขชนแชมป์หนู ตะวัน สามตัวมีหกเจ็ดแปดนะคะอย่างน้อยมาหนึ่งตัวหกเจ็ดแปด อืม เล่มนี้ค่ะ อ่าเล่มนี้ หนูตะวันกับ ดวงพินิจ หกเจ็ดแปด น่าสนอยู่นะ หกก็หกศูนย์หกสี่หกห้า ประมาณนี้นะคะ จบการรีวิวหนังสือ ยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ